สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย ในวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยกบ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรามาเดินออกกำลังกายกันครับ มากับบอดี้การ์ดสองคนนะครับ เดินตามสวนนะครับ ถนนหนทางเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ ถนนเดินเข้าสวนนี่เป็นถนนคอนกรีตนะครับผม ด้านหลังของผมนี่นะครับอ่าคือสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มขนาดใหญ่เลยนะฮะเป็นสวนปาล์มนะครับผมนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้ฝั่งทางด้านขวานี่ครับมีสวนยางพาราบ้างและมีทุ่งนาบ้างนะครับ สวยงามนะครับ อากาศดีนะครับผม มองไปรอบๆนะฮะมีสวนยางพาราอยู่นะครับผม มีทั้งสวนยางพาราและสวนปาล์มนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะมาเดินออกกำลังกายกันทุกวันนะครับ ออกกำลังกายวิ่งบ้างเดินบ้างแล้วแต่แล้วแต่เวลานะครับผมมากับบริการสองคนเท่านั้นทุกวันนะครับผม ครับ เราก็เดินมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดนี้ก็คือฝั่งทางด้านซ้ายของเรานี่ก็คือสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนใหญ่โตเลยนะครับผมสวนทุเรียนสวนยางของข้าพเจ้าก็คืออันโน้นครับที่เป็นภูเขาสูงๆลูกนี้นะครับผมลูกเขาสองลูกติดกันเห็นไหมฮะอ่าของข้าพเจ้าคือลูกนี้ครับผมตรงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ตรงนั้นนะครับสวนยางพาราไอ้ตรงนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับเรามองไปทางด้านนี้นะครับผมอ่าสวนยางพาราทั้งนั้นเลยอ่าอ่าอันนี้ทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนทุเรียนกำลังกำลังกำลังสวยงามเลยนะครับผมอ่าข้างบนคือสวนยางพารานะครับอ่ามองทางด้านหลังของข้าพเจ้า อันนี้อ่าบริการอ่าอันนี้บริการกำลังกำลังทำงานอยู่นะครับอ่าด้านหลังก็คือสวนยางพาราเหมือนกันนะครับผมนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับผมครับ อันนี้ก็คือสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนกำลังปลูกใหม่นะครับ สวยงามเลยครับ น่าจะลงทุนเยอะอยู่นะครับ ข้างหลังโน้นก็คือยางพารานะครับผมอ่าทางนี้ก็คือยางพารา ยางพาราทั้งนั้นเลย ดูครับยางพาราทั้งนั้นเลย ถนนหนทางดีมากครับคอนกรีตตลอดทั้งเส้นทางเลยครับผม เรามาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางนี้ครับที่ทางนี้ครับที่มีสวนยางพารานะครับ นะครับ พระอาทิตย์ จะตกดินอีกแล้วอยู่ภาคตะวันตกนะครับพระอาทิตย์ก็จะตกดินเหมือนเดิมนะครับ เวลาเย็นแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงหกโมงกว่า นะครับ มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกอยู่นะครับนะฮะเราจะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางนี้นะครับ ตรงสวนยางครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เราให้ดูไปเรื่อยๆครับทางด้านซ้ายมือเรานะฮะถนนเข้าป่า สวนยางทั้งนั้นเลยครับสวนยางพาราข้างในเลยครับข้างในเลยตรงภูเขาสูงลูกนั้น ก็ใช่นะครับสวนยาง นะครับ ที่มองเห็นไกลๆตรงนี้ตรงนี้ ก็เป็นสวนยางของข้าพเจ้าเองนะครับมีผืนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนอีกผืนหนึ่ง ของข้าพเจ้าก็คือ หมุนไปทางนี้อ่าตรงนั้นแหละครับเห็นไหมฮะทางนู้น นู้นฮะตรงตรงที่พระอาทิตย์เลยฮะเขาลูกนั้นนะครับผมนะฮะเขาสูงสูง สองลูกนะครับลูกนั้นของข้าพเจ้านะครับอ่าตรงพระอาทิตย์เลยตรงพระอาทิตย์เลยครับตรงเขาลูกนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กันนะครับไปครับอ่าเดินมาถึงฝายน้ำล้นนะครับเป็นฝายขนาดใหญ่เลยครับมีปลาเยอะนะครับฝายนี้นะครับข้างหลังก็เป็นสวนยางพารานะครับ ดูครับ ฝายนี้ใช้สำหรับคนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยนะครับใช้ตอนหน้าแล้งนะครับตอนขาดน้ำนะครับ นะฮะจะเอาให้เห็นสภาพแวดล้อมแวดล้อมนะครับนะฮะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี นะครับน้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ นะครับเห็นไหมฮะข้างในนะครับก็จะเป็นสวนยางพารานะครับสวนยางพาราทั้งนั้นเลยนะครับผมมองไปรอบๆนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถือว่าเจริญแล้วนะครับ นะฮะฝ่ายนี้เก็บน้ำได้ดีมากนะครับผม นะครับด้านหลังผมก็ ก็เป็นสวนยางพาราครับผม นะฮะ เป็นยางพาราทั้งนั้นเลยนะครับ ครับรอบๆด้านนะฮะรอบๆมีแต่สวนยางพาราทั้งนั้นเลยนะครับนะดูน้ำครับ ครับเดินกลับแล้วตอนนี้เดินกลับแล้วอ่าเดินมาเกือบชั่วโมงแล้วครับ อ่าเดินกลับละ เดินบรรยากาศดีครับผมเดินไปเรื่อยๆออกกำลังกายกันนะครับ อ่ามีรถมามีรถมอเตอร์ไซค์มาอ่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง นะฮะนานๆจะมีมาสักครั้งหนึ่ง โอเคไปแล้วผ่านไปแล้ว ครับผม อ่าเดินมาไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับสองฝั่งทางก็มีแต่สวนยางพาราทั้งนั้นเลย นู่นนะครับมีปาล์มด้วยนะครับสวนปาล์มด้วย นั่น ครับ ครับ ตอนนี้ได้เดินเข้ามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ออกกำลังกายมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นสวนทุเรียน นะครับ สวนทุเรียนขนาดใหญ่เลยนะครับ ดูครับ ดูแลอย่างดีเลยครับผม ครับ เห็นไหมฮะ ทุเรียนทั้งนั้นเลย สวยงามมาก สะอาด สดชื่นมากเลยครับ อากาศดีมากเลยครับ สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้ โอ้โห ต้องดูแลอย่างดีเลยครับ เห็นไหม ดูครับ ต้องมัดอย่างนี้เลย โอ้โห ทำดีมาก ทำดีมาก นะฮะ สวยงามมากเลยครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ไกลๆนู้นก็เป็นสวนยางพาราครับผม ฮะ ตรงนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับ โอ้ดูแลดีมากเลย อ่า มาดู มาดูต้นนี้ ต้นนี้ ครับ ดูต้นนี้ครับ ดูสิ โห อะไรครับเนี่ย ผลผลิตเยอะมากเลยครับ ดูสิเขาดูแลอย่างดีเลย โอ้ ฮะ ออกลูกออกดอกแล้วนะครับ สวยงามมากเลย โอ้ สวย สวยจริง อ่า อันนั้นก็เริ่มปลูกใหม่นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในสวนแล้วนะครับ สวนของข้าพเจ้าเองนะครับ ให้ดูรอบๆด้านนะครับ โอ้ โห รกมาก สวนรกมากเลยตอนนี้ ครับ ฮะ อยู่บนเขาเลยครับ ขึ้นไปบนเขาเลยเห็นไหม ขึ้นไปบนเขาเลย ใบร่วงหมดแล้ว นะครับ นี่บอดี้การ์ด มาทุกที่ ที่มีทาง นะครับ เห็นไหมฮะ ให้ดูรอบๆเลยนะครับผม ใบร่วงหมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องหยุดกรีดแล้วนะครับผม นะครับ ดูขึ้นไปครับ ขึ้นไปบนเขาเลยนะ โห ถ้าเดินขึ้นไปก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เยอะมาก นะครับผม โอ้ เล่นเดินซะเหนื่อยเลย เดินเหนื่อยมาก ขึ้นมาบนภูเขานะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อยู่ข้างบนครับ นี่คือสวนยางของข้าพเจ้าเองครับผม เห็นแต่ยอดนะครับ ขึ้นไปบนภูเขาดีครับ นี่ครับ กรีดหมดแล้วครับ นะครับ มองไปรอบๆนะครับ อ่า ให้มองไปรอบๆครับผม อ่าเห็นไหมฮะตรงข้างหลังข้างหลังผมนี่ก็คือสวนปาล์มนะครับ ขึ้นไปตรงตรงภูเขานั่นเลยภูเขาลูกนั้นก็ปาล์มทั้งนั้นเลยครับทั้งทั้งลูกเลยนะครับภูเขาทั้งลูกเลย นะครับ อ่าเห็นว่าเห็นบริการไหมครับบริการเดินยืนรออยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้เดินไปทางสวนปาล์มนะครับผม ครับเดินมาแล้วครับเดินเข้ามาในสวนปาล์มเลย นะครับ สวนปาล์มทางนั้นเลยครับผม นะครับ อ่านะครับ โห ลื่นนะบริการนะ ลื่นไหม โอเค ครับนะฮะเห็นไหมฮะตรงนู้นนะครับเห็นไหมนะตรงนั้นฮะเป็นเขาทั้งลูกเลยนะครับไปดูหน่อยสิ เดินดูหน่อยสิ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ปาล์มทั้งลูกเลยลูกนั้นคือคือปาล์มเลยนะครับนะเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับนั่นฮะ สวนปาล์มนะครับใหญ่โตมาก ใหญ่มากเลยครับนู่นฮะ กินไปถึงตรงนู้นเลยครับนู่นฮะเห็นไหมฮะยอดบนเขานู้นเลยนะครับนู่นเลยครับ โหใหญ่มากเลย นะครับฮะนี่เราอยู่ในสวนปาล์มนะครับ นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นต่อนะครับป้าย สะพานสะพานรักสารสินครับ สะพานในระหว่างอยู่สวนปาล์มครับผมนะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านได้เท่านั้นนะครับผม สุดยอดมากเยี่ยม นี่สวนปาล์ม ปาล์มทั้งนั้นเลย ปาล์มทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้อากาศดีมาก อากาศดีมากเลย ใช่ไหมบรรยากาศอากาศดีไหม อากาศดีนะโอเคเยี่ยมเลย ครับเดินออกมาถึงทุ่งนาแล้วครับผมนู่นนะครับ เห็นไหมครับทุ่งนาสวนยางพาราอยู่ไกลๆนะครับ ให้ดูรอบๆครับผม อ่านี่ไงครับสวนปาล์มที่ใหญ่ๆครับอันนี้เลยนี่เลยเห็นไหมครับ นี่ฮะใหญ่มาก ใหญ่มากเลยไปเราไปทางนู้นต่อครับเดินมาถึงตรงนี้แล้ว เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินไป อ่าสวนปาล์มทั้งนั้นเลยฝั่งทางขวามือสวนปาล์มทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ สวนปาล์มขนาดใหญ่เลยนะครับผม อ่าพอมองไปทางทางด้านหลังนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาอ่าสวนยางพารานะครับผม ครับถนนหนทางดีมากคอนกรีตทั้งเส้นเลยครับ อ่าสวนทางขวาเป็นสวนปาล์มนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นสวนยางพาราครับผม เหนื่อยเลย เหนื่อยไหมบริการเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเรา โอ้โหสวนปาล์ม สวยงามครับ นะครับสวนปาล์มสวนยางพาราโอ้เยอะมากเลย ดูครับดูเลย ดูครับ โอ้อยู่ที่นี่เรามีความสุขจริงได้เจออะไรเยอะแยะมากมายครับ อ่าใกล้มืดแล้วครับเราเดินทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผมตอนนี้เข้าหมู่บ้านแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นการเลี้ยงวัวของเกษตรกรนะครับปลูกไว้นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับผม ฝายนี้โอ้ฝายนี้สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับฝายเมืองล้น โอ้ อยู่มานานมากฝายนี้ เป็นฝายประจำหมู่บ้านครับ โอ้แหล่งเก็บน้ำมีปลาเนี่ย โอ้แหล่งเก็บน้ำใหญ่เลย ครับผมเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ครับอ่ามีหมู่บ้านให้เห็นแล้วนะครับผม อันนี้ซอยสี่ครับผม ซอยสี่ อ่านี่ถนนเมนหลักนะครับ นี่ซอยสี่ นะฮะดูถนนเมนหลักครับผม ครับอันนี้คือซอยสามนะครับ ซอยสามนะครับผม นะครับอ่านี่ถนนเมนหลักนะครับ อ่านี่ซอยสามนะครับผม อ่าถนนเมนหลักครับ นี่ครับเดินมาเรื่อยๆแล้วครับจะมืดแล้วครับอ่านี่คือซอยสองครับผม ซอยสอง อ่าหมู่บ้านเต็มหมดเลย เนี่ยซอยสองนะครับถนนคอนกรีตอย่างดี ครับผมอ่านี่ถนนเมนหลักนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นวัด นะครับวัด ห้วยกบนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือถนนเมนหลักนะครับผมครับอ่าอันนี้คือซอยหนึ่งนะครับผม ซอยหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้เป็นร้านค้า นะครับอ่าตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับอันนี้เมนหลักนะครับผมอ่าอยู่ที่ซอยหนึ่งนะครับอ่า นะครับ อันนี้เมนหลักครับถ้าเป็นซอยสองซอยสามซอยสี่นะครับผมก็โอ้เดินมาจนมืดเลยครับอ่าข้างบน อ่ามีซอยย่อยอีกนะครับเข้าไปจากซอยหนึ่งเข้าไปเป็นซอยย่อยอีกนะครับแล้วขึ้นขึ้นเดินไปอีกครับเป็นหมู่บ้านอีกนะครับเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> มืดแล้วเดินมาชั่วโมงกว่าๆแล้วไม่ไหว นะครับ อันนี้ก็เดินมาอ่า มาสิ้นสุดตรง สมหวังมินิมาร์ทนะครับเป็นร้านค้านะครับขายของนะครับขายดีร้านนี้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ อ่าเดินทางมาจนมืดเลยใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ครับอ่า หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับผมใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงกว่าๆโอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมขอบคุณครับ